นี่นะ อ๋อปลาดุกนะครับลูกที่ห้าครับ อ๋อ ตัวไม้นะครับวันนี้ครับ มี ตัวเฮลนะครับ มางมใส่ห้ามีนะครับ อ๋อมีครับหลัง โอ้นะครับ ปลาครับ โอ้โห สุดยอดนะครับวันนี้ อ๋อมีนะครับลูกที่เก้าครับ นี่ครับอ่าครับกราบสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่นานาและท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับก็วันนี้ก็มาพบกับผมกับลาวนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับก็วันนี้กับผมก็จะพาเพื่อนเพื่อนพี่พี่นานามา กู้ไซกับลาวนะครับกู้ไซดักปลานะครับกับสองวันเลยนะครับ ไม่ได้ข่าวมาดูนะครับจากวันก่อนที่ว่า น้ำแห้งลงไป นะครับนั่นก็ <laughs> เมื่อวานเมื่อวานตอนเย็นฝนก็ตกหนักมาอีกแล้ว นะครับ ก็วันนี้ก็ อ่าเวลาก็ประมาณเที่ยงนะครับก็เลยช่วงเช้าพอดีไม่ว่างนะครับก็เลยมาช่วงเที่ยงนะครับก็พอมาถึงไม้ก็น้ำก็ขึ้นมาเยอะเลยแล้วนะครับนะครับข้างหลังนะครับ ก็น่าจะมางุ่มไส้ลาวนะครับ วันนี้ครับก็จะมีตัวให้เพื่อนๆพี่ๆนานา ชมกันไม้ก็มาล่อลุ่นล่อติดตามกันนะครับวันนี้ครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ออกไม้ไปตกปลานะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่าไม่ค่อยสบายนะครับร่างกายนะครับ ก็ถูกฝนนะครับถูกฝนมาก็สองสามวันเลยนะครับพอดีไปทำงานกลับมาก็ถูกฝนนะครับก็เลยเป็นหวัดนะครับเป็นไข้หวัดเล็กน้อยนะครับ ก็ ต้องพักก่อนนะครับช่วงนี้พักก็คือไม่ได้ออกไม้ตกปลานะครับแต่ว่าไส้ก็คือต้องต้องมาดูนะครับเพราะว่าถ้าว่าไม่มากันนะเหมือนที่ว่าผมว่านะครับก็คือปลาก็คงตายนะครับแต่นี่ก็ไม่รู้จะมีตัวให้เพื่อนๆพี่ๆนานาชมกันไหมนะครับ เพราะว่าน้ำก็ขึ้นมาเต็มในลาวนะครับเยอะลาวนะครับก็น่าจะมางมไส้นะครับวันนี้ครับจะมีตัวไม้นะครับก็รอลุ้นรอติดตามกันนะครับถ้าว่ามีก็คงตายอีกแล้วครับแต่นี้นะครับไม้ที่ว่าน้ำขึ้นลงเร็วมันก็ ธรรมดาครับก็ต้องต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับทาง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมนั่นก็ขอให้เป็นกำลังใจให้จองบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับตลอดมานะครับนะครับเดี๋ยวกลับไปลุ้นกับไส้ดักปลากันเลยนะครับครับไปลุ้นกันเลยนะครับกับไส้ลูกแรกนะครับจะมีตัวไม้นะครับวันนี้ครับครับกลับไปลุ้นกันเลยนะครับกับไส้ลูกแรกนะครับเลยครับ น้ำขึ้นมาเต็มนะครับ งมไส้กันลาวนะครับวันนี้ครับ จากที่ว่าไม่เปียกนะครับเปียกลาวนะครับวันนี้ ใส่ลูกเล็กนะ นี่ครับใส่ ลอยขึ้นมาแล้วนะครับ ใส่นะ ลูกเล็กครับ แมวนะครับไม่มีครับ ลุ้นกันต่อลูกที่สองนะครับ ครับลูกที่สองนะครับ นี่ครับใส่ลูกที่สอง นี่ครับลูกที่สองครับ ลอยขึ้นมาเร็วนะครับ มีนะครับปลานิ่นครับตายครับ ครับ ตายนะปลานิ่นครับ อ่าครับเราไปดูลูกที่สามกันเลยนะ ก็มางุ่มใส่นะครับวันนี้ครับ นี่ครับไม้นี่นะน้ำมันขึ้นลงเร็วมากเลยนะ ถ้าว่าฝนไม่ตกไม่เป็นไรนะครับไม้นี้ครับ แต่ถ้าว่าฝนตกก็แบบนี้นะครับ มีนะครับตายครับ ตายเลยครับ ปลาหมูนะครับนี่ครับ ตายเลยครับ ครับ อ่าครับแต่เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อนะครับลูกที่ สี่ที่ห้าที่หกนะครับมาลุ้นกันต่อลูกที่สี่นะครับ มีตัวไม้นะครับลูกที่สี่ครับ นี่นะครับน้ำ ใส่จมอีกแล้วนะ แหวนะครับลูกที่สี่ครับ ลูกที่ห้านะครับ ลูกที่ห้าอยู่ในนี้นะครับ เนี่ยลูกที่ห้าครับ อ๋อปลาดุกนะครับลูกที่ห้าครับ ตายเลยนะครับ อ๋อยังเอาได้เลยนะครับ นี่ครับ ปลาดุกนะครับ เพิ่งตายนะครับยังเอาได้เลยครับ นี่ ปลาใสอยู่อีกนะครับ อ่าครับเดี๋ยวไปลุ้นลูก ที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้ากันต่อนะครับเรามาลุ้นลูกที่หกกันต่อนะครับ นี่นะครับลูกที่หกนะครับ นี่ตัวไม้นะครับลูกที่หกครับ ทุลักทุเลอีกแล้วนะครับวันนี้ครับ เฮลนะครับลูกที่หกครับ ไม่มีแล้ว อ่าก็ยังไม่หมดครับยังมีครับไปลุ้นกันต่อครับ อ่าครับเรามาลุ้นกันต่อลูกที่เจ็ดนะครับ โอ้ย ไม่ได้ตัวไม้นะครับวันนี้ครับ ก็ได้เลยนะครับปลาดุกครับ ปลาดุกปลานิ่นนะครับ มีจะเฮลเหล่าไม้นะครับ นำพันนี คงจะเฮลนะครับ พอมางมใส่ห้ามีนะครับ อ๋อมีครับปลานิ่นครับ นี่ครับ ไม่เฮลนะครับ ปลานิ่นครับ ปลานิ่นนะครับจะได้ตัวนะครับ ปลากระลุนกันต่อลูก อีกแปดเลยนะ อะไรครับ ลูกที่แปดนะ จมมิดเลยนะ โอ้ ครับลอยขึ้นมาแล้วนะ เฮลนะครับไม่มีครับ อ่าครับเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันลูกสุดท้ายนะครับลูกที่เก้าครับ ก็ยังได้ตัวนะครับวันนี้ครับ ถึงจะงมไส้นะ อ่าครับก็มาลุ้นกันลูกสุดท้ายนะครับลูกที่เก้านะครับ โอ้เลยครับน้ำนะครับ เคียงคอนะครับ น้ำท่วมนะ ก็ลุ้นกันลูกที่เก้านะครับจะมีตัวไม้ครับนี่นะครับลูกที่เก้าครับ โอ้โห สุดยอดนะครับวันนี้ ว้ามีนะครับลูกที่เก้าครับ นี่ครับ ปลาโชนนะครับ อ๋อ ปลาโชนนะครับ นี่ครับ ว้าว ยังเอาได้นะครับ เอาได้นะครับ ตายเลยครับแต่ว่ายัง ยังเอาได้นะครับ โอ้ ย สุดยอดนะครับวันนี้ งมไส้อีกแล้วนะ อ่านี่ครับปลาโจรนะครับ อ่าครับกับการกู้ไซวันนี้ก็มาเลยผลงานนะครับก็ได้ตัวนะครับนี่นะครับ ปลาโจรปลานิ่นนั่นก็ปลาดุกนะครับ กับปลาโจรก็พาไปทำอ่าปลาเด็ดเดียวได้นะครับใส่เกลือตากแดดนะครับ ครับ ครับครับการกู้ไซวันนี้ก็ถือว่าก็ยังได้ตัวนะครับถึงว่ามางุมไซนะครับน้ำขึ้นมามากนะครับไม้นี้ครับก็น้ำท่วมนะครับนั่นนะครับเหมือนที่ว่าผมว่านะครับ น้ำมันขึ้นมาเร็วนะครับไม้นี้ครับกับฝนตกเมื่อคืนก็หนักนะครับพอตกหนักก็คือน้ำมันขึ้นมานะครับจากวันนั้นที่ว่ามาใส่ตั้งอยู่บนโคก นะครับอ่าครับแต่สำหรับวันนี้ก็คงลากันก่อนนะครับแต่เดี๋ยวกับประมาณอีกสักสองสามวันก็ค่อยมาลุ้นกันต่อนะครับก็ถ้าว่าเย็นนี้ฝนตกก็เดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับเลื่อนไส้ขึ้นมาตั้งอ่า ให้พ่อประมาณ อ่าไม่ให้น้ำมันจมนะครับถ้าว่าคืนนี้ฝนตกก็เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็เราค่อยมาลุ้นกันต่อนะครับค่อยมามาดูกันต่อครับอ่าครับก็สำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับครับก็วันนี้ก็ลากันก่อนครับครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ